แถวบ้านยาง51เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เข้ามาจากไสแม่
เขามาอยู่พระอิหยังก็พระธุดงค์บ่เบิ่งในอันอิหยังเนาะ <coughs> ในน้ำมนต์แหม
พระธุดงค์
เออน้ำมนต์
โอ้เขาไปเอามาจากไสแม่ ทำไมแม่นจังเลยครับนี่
ก็ มาแต่ทางบ้านกวดพู้นล่ะ
สว่างแถวสว่างนู่นนะครับ
แถวสว่างแถวทางที่ไปบ้านอิหยังเกาะบ้านอิหยังที่แต่กี้น่ะที่เราไปแต่กี้บ้านอิหยังน้อ
อืมเขาถูกหลายบ่
บ้านบ่อร้างบ่หยัง
เขาถูกหลายบ่
ถูกหลายถูกเป็นแสนพู้นน่ะ
ต่อคนหรือว่า
ต่อคน
ในหมู่บ้านยางนี่นะ เขาถือปะ
บัดนางยายเพ็งถูกบ่หั้นแหล้ว แต่ว่า
โอ้แต่ว่าบ้านอื่นเขาถูกหลาย
เออบ้านเถอะอื่นถูก แต่แม่ก็ยังถูกเนาะ
ฮะ
แต่แม่ยังถูก
แม่ถือเท่าไหร่นะ
15,000
โอ้
โอ้ย
ถูก15,000
คืออักแต่ว่าคืออักแต่ว่า
เออ
ฝันแหมงวดที่แล้วน่ะฝัน
เออฝันว่าจังไหน
เออ
ฝันเห็นตานายแหม
อืม
เออ
ก็เลยตีใส่ตานายเป็น1 ผู้ชายเป็น5
อืม อืม
หาหนึ่ง
เออก็เลยซื้อ15 51ก็เลยถูก
เออ
โอ
บ่
้
ได้ยินเขาอยู่
ได้อยู่แต่ว่างวดนี้ก็ฝันอีกแล้วเดะ
เอาอีกแล้ว
เออฝันว่าจังไหน
งวดนี้ฝันว่าเขาเจ้าแก่หินมาให้ อั่นแก่หินมา บัดหินบัด พ่อตู้น่ะเลาชื่อว่าแหง
อืม
บัดเลามีหินเนาะ ก็เลยแม่ก็เลยสิตีใส่
อืม
หินน่ะเป็น5พ่อตู้แหงก็เป็น6 56 65แล้วก็55
ที่เป็น5665แล้วก็55
เท่านี้
โอ้
ถ้ากลับหัวก็เท่าใด ถ้ากลับหัวก็ 5995นี่เท่านี้ล่ะ
59 บ่หันได้หลายปานใดก่อนหัน
ว่าหั้นได้15,000 ป๊าดเออ
15,000 โอ้
ได้เลขขันน้ำมนต์พระธุดงค์นี่เหรอแม่
ได้
เขาว่าทันมาบ่
บ่ บ่ทันมา
รอไว้ก่อนเนาะ
เออรอไว้ก่อน
อันนี้เลขฝันแม่
เลขฝันอันนี้เลขฝันนี่เลข
พระธุดงค์ให้หางเดียวเลยบ่
หางเดียวตัวเดียวเลย15ตัวเดียวเลย
ป๊า ดโธ่
เราต้องไปซื้อ15
อ่า
51ว่าหั้น คันคนซื้อเป็นเขาเจ้าก็ได้หลายเห็นบ่คักๆ
อืม ก็คือเป็นก็ได้เนาะ
แต่งวดนี้แม่ฝันน่ะนี่ แม่ฝันว่านี่ล่ะก็เลยตีใส่5665แล้วก็55กับ5995หัวลงอีเท่านี้ฝันน่ะ
ฝัน
ฝัน
โอ้
แล้วเขาเจ้าเอาหินมาให้ใส่รถมาให้หินงามงาม
ครับ
โอ้หินก็หาเขาเกินเนาะหินเนาะ
หินแต่พ่อตู้นั้นเลาก็ชื่อว่าพ่อตู้นั้นก็ชื่อว่าแหงเนาะก็เลยตีใส่
โอ้
เออแหงก็เป็น5เป็น6
โอ้โหความสามารถ
เออ
เขาเอาหินมาให้จักรถ
รถหนึ่ง ก็เลยตีใส่5665
5665
งวดที่แล้วก็ฝันอยู่ฝันว่าตุนายล่ะตุนายเป็น1ผู้ชายเป็น5ก็เลยตีใส่15
5665
51ซั้นเดะ
โอ
ก็ถืออยู่เนาะ
งวดว่างหั้นเออ
้
เออ
ก็เลยได้15,000
ก็เลยได้ 15,000
อืม โอ้
งวดนี้ก็ตี56 65 55
9 5995หัวลง
อืม ส่วนเลขขันน้ำมนต์พระธุดงค์ก็ต้องรอก่อนนะแม่เนาะ
รอก่อน ต้องรอ
เขาถูกกันทั้งบ้านเลยบ่แม่
เออ ถูกกันทั้งบ้านเลย บัดนี้เขาเจ้าก็สิโทรมาบอกยายเพ็ง
โอ้ยายเพ็งนี่คือใคร
ยายเพ็งนี่ไทบ้านเขาเจ้าล่ะยายเพ็งไทบ้านปวกพู้นล่ะ เขาเจ้ามาอยู่บ้านเรา
ครับโอ
เขาเจ้า
้
น้องเขาเจ้าโทรมาบอกเขาได้หลาย
เป็นญาติแม่ป่ะ
เป็นญาติกันนี่ล่ะ
เขาก็จะบอกเราไหมแม่
บอก เป็นหยังสิบ่บอก
อืมยังไงก็ต้องบอก
พระธุดงค์มาแต่ไส
เออพระธุดงค์มาจากไหนครับ
เออ ทางสว่างพู้นล่ะ จักมาแต่ไส
เขาย้ายมาใหม่
มาแต่แถวบ้านบ่อร้างแถวนั้นตั่ว เพราะว่าบ้านบ่อร้างกับบ้านปวกมันสิอยู่ใกล้กันแหม
ครับ
อืม
แถวนั้นอยู่บ้านปวกกับบ้านบ่อร้างสิอยู่
โอ้อยู่แถวแถวบ้านใต้บ้านอะไรแถวแถวนู้นนะครับ
เออ นั่นล่ะ
โอ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นนั่งเอาบ่ค่ะพระธุดงค์
้
แม่ก็บ่รู้คือกัน อันนี้
แต่ว่าเป็นขันน้ำมนต์
รู้แต่ว่าได้เลขมา
ขันน้ำมนต์มันเข้ากันกับความฝันแม่ แม่ก็เลยซื้อซื่อ
งวดนี้ตีเป็นตัวใดก็ค่ะ
งวดนี้แม่ตี5665แล้วก็55แล้วก็5995หัวลง
เท่านี้
เท่านี้
อันนี้ฝันแม่ใช่ไหม
ฝันนี่ฝัน
แต่เลขพระธุดงค์นี้ยังไม่ได้
ยัง
คันให้คือหางเดียว
ถ้าหายมีตัวเดียว
เดี๋ยวรอไว้ก่อนพิมพ์รอไว้ก่อนเนาะ
ถ้าหายมีหางเดียว
ใกล้ใกล้มื้อบ่เพิ่นจั่งสิให้หรือจั่งใด
ใกล้ๆมื้อเลยล่ะ
บ่โดนเนาะ
เดี๋ยวเขาไปสิไปถามยายนั่นอยู่ ถามยายเพ็ง
เขาถูกเบิดบ้านเลย
เออ บ้านเขาถูกหมดบ้านแหม
โอ้ยสร้างถูกเลข15เนาะ
โอ้ เขาถูกหมดบ้านเลย
15แหม
เออ
เขาได้หลายบ่
15ตัวเดียว ได้คนละแสนหนึ่งว่ะ
ป๊า
แสนสองแสนหนึ่งเจ้าค่ะ
ดแม่ได้น้อยกว่าหมู่
แม่ได้น้อย แม่ได้15,000
ได้ 15,000ที่แรกบ่เชื่อบ่ค่ะ
อื ม
บ่เอาความฝันเจ้าของซื่อๆบ่ค่อยอยากเชื่อปานใด
ครับ
เห็นเขาเจ้าเว้า
อืม
ขอเสียงดังๆหน่อยได้แม่เด้อ
เดี๋ยวสิจดเลขแม่ไว้ก่อน
ก็คือวันนี้ก็เป็นความฝันแม่ไปก่อนนะแม่เนาะ
เดี๋ยวพระธุดงค์มา เดี๋ยวนั่นสิบอกอีกเที่ยหนึ่ง
อืมแต่ว่าก็ได้อยู่15,000
ได้อยู่15,000ว่าหั้น
เอาเงินไปเข้าไปแล้ว
อ๋อ ธนาคารไปแล้ว
<laughs> คักคักคัก
เอาแต่เมื่อวาน
แน่นอนแต่ว่า
วันนี้ FC พิมพ์รอไว้นะครับผมคือว่าเดี๋ยวแม่จะตามเลขพระธุดงค์ให้นะครับเขาให้เม็ดเดียวเลยวะแม่
เม็ดเดียว15ตัวเดียวเลย
โอ้
มักตัวเดียวแล้วบ่มักหลายตัวดอก
ให้ แมนอยู่
แม่นอยู่ตัวเดียวแล้วเลย
แบบ FC ทุนน้อยอย่างนี้นะแม่เนาะถ้าได้เม็ดเดียวนี่แจ๋วเลยวันนี้เอาความฝันแม่ไปก่อน
เออ แล้วก็
55กับ56กลับหัวเป็น59
59
เนาะ
กลับหัว
อืม
ถ้าเลขนะ ถ้ามันออก5995มันสิออก5665
เอ้ามันเป็นอย่างนั้นแม่
จักมันสิออกพร้อมกันโลด มันสิออก
59 56 55เท่านี้บ่
เท่านี้
สามหาง
กลับกัน 9559 9669
แม่นบ่เบิดแล้วบ่ส่ำนี้เนาะ
5995
ยกเลยแม่ยกเลยยกโซ่เลย
5665
ส่วนเลขพระธุดงค์นี่ก็คือว่ารอก่อนนะแม่เนาะยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมรอกัน
งวดที่แล้วได้น้อยกว่าหมู่งวดนี้สิเอาหลายกว่าหมู่บ่น้องพี่น้อง
บ่ทันเอา
งวดที่แล้วได้อัน
นั่นอยู่
ได้15,000แต่คนอื่นเขาได้เป็นแสนว่าซั่น
นั่นแหละเจ้าของซื้อบ่หลายเดะ
เพิ่งฮู้จักแม่นบ่ค่ะ
ไม่ต้องรู้จัก
แต่กี้บ่จักเลย
เอาล่ะ
อืม
แต่กี้บ่ฮู้จักเราแต่ฮู้จัก
ครับ
คันว่าหางเดียวก็พออันรุ่นจักใบอยู่เนาะลอตเตอรี่ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวเพิ่นบ่ให้บ่ค่ะ
บ่ ให้ตัวเดียวเลย
ให้แต่เลขสองตัว
มันจะเลขสองตัว
ให้ตัวเดียวทนๆเลย
อืม
ป๊าดคือคักแต่พระธุดงค์ก็ได้
อืม วันนี้เอาเลขแม่ไปก่อนเนาะ
อืม อันนี้เอาเลขแม่ไปก่อน
อืม
ฝันคิวคือกันงวดที่แล้วก็ฝัน
เพื่อ
แม่ก็ฝันแก้ให้ผู้นั้นผู้นี้ฟัง แก้ให้ลินฟังมันก็ว่าอยู่ บ่ ซื้อบ่ล่ะ มันว่าบ่ซื้อ มันเลขสิออกแล้วเนาะมันเลยบ่ซื้อ
โอ้
เป็นแนวทางเท่านั้น
มันเลยบ่ซื้อ ลินบ่ซื้อ
แต่สำหรับ แม่ชอบแม่ตีก็คือ59กับ56แค่นั้นแหละเนาะ 55 เนาะ
อืมนั่นแหละอืม
ก็มีอยู่ไม่กี่หางเนาะ
อืม
ส่วนตัวเลขพระธุดงค์ก็พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ FC ครับเดี๋ยวให้แม่ตามให้ นะครับ
เพราะว่าเพิ่นสิฮู้จักคนหลาย
อืม อืม
อืม
เขาได้เลขเขาก็สิเว้าสู่ฟังเขาในบ้านบ่ค่ะ
แล้วล่ะบัดนี้ เออแล้วไปนี่
อีกถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปก่อนแม่เอาอีกรอบนึง
สิไปแล้วถ่ายคลิป
เดี๋ยว FC ก็ไม่เห็น
เอาชัดๆถ่ายคลิป
จะรีบไปขอป่ะแม่หรือว่าไงเนี่ย <laughs> รีบไปเนี่ย
อืม เอาน็อตไปให้พ่อ
โอ้
งานเพิ่นหลายเพิ่นเขาในบ้านรับเหมาถมดิน
ครับ
ก็เลยไปพ้อเขาเจ้าเขาเจ้าได้เว้าให้ฟัง
ก็เลยถูกกับเขาเลย
ก็สิฮู้เลขเพิ่นเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ปกติก็บ่ฮู้เด้ เพิ่นเขาในบ้านดูเนาะค่ะ
ครับ
59 56 55อันนี้ฝัน
เป็นแนวทางนะครับ
รอแต่เลขพระธุดงค์หางเดียวโคโล
ครับขอบคุณแม่รัฐครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะ